ทำยังไงให้ความรวยวิ่งเข้าหาเราแบบเร็วๆนะคะ คือเราจะต้องใจใหญ่กว่ากราฟ ทำยังไงให้ไม่กลัวกราฟ ยังไงให้ไม่กลัวการกดออเดอร์ เราต้องทำใจตัวเองให้ใหญ่กว่า เราต้องทำให้เรารู้สึกว่ามันแค่นี้เอง มันง่าย แล้วการที่เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันง่ายนะคะ คือความรู้ค่ะ เป็นสิ่งเดียวเลยค่ะ ที่จะทำให้เรามั่นใจมากขึ้น แล้วเห็นว่ามันมีทางเป็นไปได้ง่าย แล้วเห็นว่าเราเองก็ทำได้ มันคือความรู้ค่ะ โดนกันทุนทุกทีทำยังไงใช่ไหมคะ ต้องดูก่อนว่าเทรดตามเทรนด์ไหม แล้วมันวิ่ง sideway ไหม ถ้าวิ่ง sideway อยู่ ถ้าเทรดช่วงเวลาที่ไม่ใช่ช่วงเวลาตลาดโดนแน่นอนกันทุน แรก ๆ ใจใหญ่ เดี๋ยวก็กลับมาใหม่ได้ เคยใจใหญ่ เดี๋ยวก็ใจใหญ่ได้อีกค่ะ เราคุยกันกับทีมเทรดนะคะ ว่าแบบในตอนที่เราทำเงินล้านน่ะมันเป็นยังไงทำได้ยังไง ตอนที่เงินล้านมันวิ่งเข้ามานะ ที่มันมาไวมากๆ คือตอนที่อิงมองเห็นกราฟว่าอ๋อมันก็วิ่งแค่นี้เองอะมันก็แค่จะขึ้นไปตรงเนี้ยสุดๆ มันขึ้นได้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวมันก็ลงมาตรงนี้ เหมือนเรารู้กราฟเลย มันเกิดจากความรู้นะ เราต้องไปเรียนรู้กราฟ เรียนรู้เรื่องการบริหารเงินทุน มันจะมีอารมณ์ที่รู้สึกว่าเงินกำไร เตรียมตัวนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากดเทรดนะ กดปุ๊บเนี่ย เธอเตรียมตัววิ่งเข้ามาในบัญชีเราเลยนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากดออเดอร์ให้รู้เลยว่าเตรียมตัว run เลขเลย คือเราอะใหญ่กว่า รู้สึกว่ารู้อะรู้สึกมั่นใจอะรู้สึกว่ากดคือฟ้าเลยอะมันรู้สึกแบบนั้นได้เกิดจากความรู้ที่เรามีค่ะ จากประสบการณ์เรากำไรเดี๋ยวเจอกัน จุดนี้แหละ เจอกัน เงินวิ่งมาให้ทันเราแล้วกัน เพราะความรู้เราไปเหนือแล้วนะ ตอนนี้เรารู้แล้วนะว่าถ้าขึ้นมาเนี่ย sell นะ บอกเลย จาก 15 ขึ้นมาสัก 3,000 จุดนี้เดี๋ยว sell นะ